สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อกฎหมายใกล้ตัวที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องคำพิพากษาศาลฎีกา กรณีลูกลักทรัพย์พ่อแม่ค่ะ
ทนายกฤษดานะครับจะขออนุญาตแนะนำว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่มีความรู้ทางด้านข้อกฎหมายนะครับไม่เคยประสบพบเจอหรือว่าขั้นตอนหรือกระบวนการในการดำเนินคดีเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายยังไงนะครับมีพยานหลักฐานที่จะนำมาสนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องดังกล่าวยังไงนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่ผลทางคดีของท่านนะครับ ซึ่ง ทางทนายกฤษดาและทีมงานเนี่ยก็เลยเกิดความคิดกันว่าจะรวบรวมนะครับข้อเท็จจริงที่เป็นประโยชน์และข้อกฎหมายที่สำคัญนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้สิ่งที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีนะครับที่ไม่สามารถถ่ายทอดหรือบันทึกวิดีโอออกมาได้เนี่ยนำมาจัดทำเป็นคลิปนะครับเผยแพร่ให้ความรู้แก่ท่านนะครับเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เป็นประเด็นที่เอ่อน่าสนใจทีเดียว เราจะมาเจาะลึกกัน โดยอ้างอิงข้อมูลจากบทวิเคราะห์ของท่านทนายกฤษดา ดวงชอุ่มนะครับ ที่ท่านได้วิเคราะห์คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดห้าสอง สองห้าหกแปด ไว้อย่างละเอียดเลยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมความผิดบางอย่างเนี่ย พอเกิดในครอบครัวใกล้ชิดกันมากๆ กฎหมายถึงมองต่างออกไป โดยเฉพาะเรื่องที่เรียกว่าความผิดอันยอมความได้อะค่ะ
ครับผม
เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะ ปกติลักทรัพย์เนี่ยมันยอมความไม่ได้นี่นาเป็นอาญาแผ่นดิน แต่ทำไมพอเป็นลูกลักของแม่ กลับกลายเป็นยอมความกันได้ จุดนี้น่าคิดนะคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ มาลองดูข้อเท็จจริงในคดีนี้กันก่อนนะครับ คือข้อเท็จจริงสั้นๆ ก็คือ จำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกชายนะครับ ถูกฟ้องว่าร่วมกับคนอื่น ลักข้าวเปลือกของแม่ตัวเอง
อ๋อ ลักข้าวเปลือก
ใช่ครับ แล้วก็มีการใช้รถยนต์เป็นยานพาหนะด้วย นอกจากนี้ก็มีข้อหาอื่นพ่วงมาด้วยนะครับ เช่นเอ่อร่วมกันชิงทรัพย์ แล้วก็มีเรื่องเสพเมทแอมเฟตามีนด้วย
ค่ะ และทีนี้ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เขาตัดสินว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อศาลล่างๆทั้งสองศาลเนี่ยเขาก็มองว่ามีความผิดนะครับ ทั้งข้อหาลักทรัพย์นี่แหละ แล้วก็ข้อหาอื่นๆด้วย ก็เลยตัดสินลงโทษจำคุกไปตามระเบียบ
อืม แต่เหมือนจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญในชั้นฎีกาใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องลักทรัพย์นี่แหละ
ใช่เลยครับ จุดสำคัญมันอยู่ที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสอง อย่างที่ท่านทนายกฤษดาได้ชี้ประเด็นไว้นะครับ คือมาตรานี้เขาบอกว่า ความผิดฐานลักทรัพย์ ตามมาตรา สามสามห้า วรรคหนึ่งเนี่ย ถ้าผู้สืบสันดานก็คือลูกนี่แหละครับ เป็นคนทำต่อบุปการี คือพ่อหรือแม่ กฎหมายให้ถือว่าเป็นความผิดอันยอมความได้
อ๋อ อ ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นข้อยกเว้นที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะปกติลักทรัพย์เนี่ยยอมความไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นอาญาแผ่นดิน
ครับ แต่กรณีนี้กฎหมายเหมือนเปิดช่องให้ เพราะเป็นเรื่องในครอบครัว ให้ตกลงกันได้
เข้าใจแล้วค่ะ คือความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกนี่มีผลทางกฎหมายเลยนะคะ แล้วในคดีนี้เหมือนจะมีการใช้รถยนต์ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งปกติมันจะทำให้โทษหนักขึ้นตามมาตรา สามสามหก ทวิ อันนี้มีผลต่อการยอมความได้ไหมคะ
อ่าประเด็นนี้ทางทนายกฤษดาท่านก็อธิบายไว้ชัดเจนครับว่า แม้การใช้รถยนต์เนี่ยมันจะเข้าเหตุฉกรรจ์ตามมาตรา สามสามหก ทวิทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นกว่าลักทรัพย์ธรรมดาตาม สามสามห้า ก็จริง แต่ว่ามาตรา สามสามหก ทวิเนี่ยไม่ใช่ฐานความผิดใหม่นะครับ มันเป็นแค่เหตุเพิ่มโทษของการลักทรัพย์เฉย
อ๋อ เป็นเหตุเพิ่มโทษ
ๆ ใช่ครับ การกระทำหลักมันก็ยังเป็นการลักทรัพย์ตาม สามสามห้า อยู่ดี พอมันเป็นการกระทำของลูกต่อแม่ มันก็เลยยังเข้าเงื่อนไขของมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด วรรคสองที่บอกว่าเป็นความผิดอันยอมความได้อยู่ครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ คือถึงแม้จะมีเหตุให้โทษหนักขึ้น แต่แกนหลักมันก็ยังเป็นการลักทรัพย์ที่ลูกทำต่อแม่ ซึ่งกฎหมายเปิดช่องให้ยอมความได้ แล้วในทางปฏิบัติตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ แม่เขาทำยังไง
ครับ ในทางปฏิบัติเนี่ย ข้อเท็จจริงคือคุณแม่ ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ ท่านได้ไปโรงพักไปแจ้งความประสงค์ขอ ถอนคำร้องทุกข์ในข้อหาลักทรัพย์สำหรับตัวลูกชายคือจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ คุณแม่ไปถอนคำร้องทุกข์เองเลย
ใช่ครับ พอแม่ถอนคำร้องทุกข์ในคดีที่ยอมความได้แบบนี้ ผลทางกฎหมายก็คือ สิทธินำคดีอาญามาฟ้องในข้อหานั้นนะครับ มันระงับไปเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สามสิบเก้า วงเล็บสอง
อืม ก็คือเหมือนพอแม่ตัดสินใจไม่เอาเรื่อง คดีอาญาส่วนนี้ก็ต้องจบไปเลย ไม่สามารถดำเนินคดีต่อได้แล้ว
ถูกต้องครับ รัฐเอาผิดในข้อหานี้ต่อไม่ได้แล้ว
แล้วมันส่งผลไปถึงเรื่องค่าเสียหาย ค่าข้าวเปลือกที่คุณแม่เสียหายด้วยไหมคะ
ส่งผลครับ ส่งผลโดยตรงเลย พอคดีอาญาส่วนลักทรัพย์มันระงับไปเพราะถอนคำร้องทุกข์แล้วเนี่ยคำขอในส่วนแพ่งที่ตอนแรกโจทก์คืออัยการนะครับ ขอให้จำเลยที่หนึ่งชดใช้ค่าข้าวเปลือก เก้าร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ ในส่วนที่เกี่ยวกับข้อหาลักทรัพย์นี้ก็ต้องตกไปด้วยเหมือนกันครับศาลจะไปสั่งให้ชดใช้ในส่วนนี้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ คือจบทั้งอาญาและแพ่งในส่วนของข้อหาลักทรัพย์ไปเลยนะคะ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับกระบวนการของศาลฎีกาด้วยใช่ไหมคะ เรื่องการถอนคำร้องทุกข์เนี่ย
ใช่ครับครับ ประเด็นนี้ทนายกฤษดาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมาก คือไอ้เรื่องที่แม่ถอนคำร้องทุกข์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวจำเลยที่หนึ่งที่เป็นลูกชายเนี่ยเขาจะไม่ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาสู้ในชั้นฎีกาเลยก็ตามนะ
อ้าว ไม่ได้ยกขึ้นมาสู้เหรอคะ
ไม่ได้ยกครับ แต่ศาลฎีกาท่านเห็นว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย
อื ม เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย
ใช่ครับ คือเป็นเรื่องสำคัญต่อหลักการพื้นฐานความยุติธรรม หรือการบังคับใช้กฎหมายให้มันถูกต้อง ศาลฎีกาก็เลยมีอำนาจหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาวินิจฉัยเองได้เลย แล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้อง โดยไม่ต้องรอให้จำเลยเขายกขึ้นมา
โห แสดงว่าศาลให้ความสำคัญมาก ๆ กับการที่สิทธินำคดีอาญามาฟ้องมันระงับไปแล้วจริง ๆ แม้จำเลยจะไม่ได้พูดถึงก็ตาม สุดท้ายแล้วศาลฎีกาท่านพิพากษาออกมาว่ายังไงคะ
สุดท้ายศาลฎีกาก็พิพากษาแก้คำพิพากษาศาลล่างครับ โดยให้จำหน่ายคดีเฉพาะข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ของจำเลยที่ หนึ่ง ออกจากสารบบความไปเลย
จำหน่ายคดีไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ให้ยกคำขอส่วนแพ่งที่เกี่ยวกับข้อหานี้ด้วย ผลก็คือโทษจำคุกโดยรวมของจำเลยที่ หนึ่ง ก็ลดลงไป เหลือแค่โทษในความผิดฐานอื่นที่ศาลล่างตัดสินไว้ แล้วคดียังไม่ถึงที่สุดนะครับ
เข้าใจค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นที่จำเลยเขาฎีกาขึ้นไปอีกไหมคะศาลว่ายังไงบ้าง
มีครับ แต่ศาลฎีกาท่านไม่รับวินิจฉัยบางประเด็น อย่างเช่น จำเลยเขาโต้แย้งเรื่องพยานหลักฐานว่า เอ๊ะ เป็นพยานบอกเล่าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยศาลท่านมองว่าเป็นปัญหาข้อเท็จจริง ซึ่งตามกฎหมายมันต้องห้ามฎีกาอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีข้อหาเสพเม็ดแอมเฟตามีน อันนี้ตามกฎหมายยาเสพติด คดีมันถือว่าจบไปแล้วในชั้นอุทธรณ์ศาลฎีกาก็เลยไม่รับวินิจฉัยเหมือนกันครับ
ถ้าอย่างนั้นสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยเฉพาะพ่อแม่ลูกเนี่ย มันมีน้ำหนักทางกฎหมายมากพอที่จะเปลี่ยนลักษณะความผิดบางอย่างได้เลยนะคะ จากที่ยอมความไม่ได้กลายเป็นยอมความได้
ถูกต้องเลยครับ อันนี้มันสะท้อนมุมมองของกฎหมายไทยเราที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันละเอียดอ่อนมากๆข้างในนั้น ก็เลยเปิดโอกาสให้มีการเอ่อให้อภัยกันยุติข้อพิพาทกันเองได้ในความผิดบางประเภท ถือเป็นความยืดหยุ่นอย่างหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องในครอบครัว ซึ่งก็เป็นแง่มุมที่ทางทนายกฤษดาท่านได้เน้นย้ำไว้ในการวิเคราะห์คำพิพากษานี้ครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าคิดต่อนะคะว่านอกจากคดีลักทรัพย์แบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีความผิดฐานอื่นอีกไหม ที่สถานะความเป็นพ่อแม่ลูก หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบอื่นๆ จะเข้ามามีผลเปลี่ยนแปลงผลทางกฎหมายได้แบบนี้อีก ก็น่าไปศึกษาค้นคว้ากันต่อนะคะ